พ่อแม่พี่น้อง จะมาเนาะทำการ เก็บอัฐิเนาะ สวดโยงอัฐิ พระนาย วีระน้องชายที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีที่แล้ว วันนี้ก็ทางพ่อแม่พี่น้อง ก็จะได้ทำบุญอุทิศอัฐิเพื่ออุทิศกุศล ไปให้กับผู้ล่วงลับเนาะก็ ท่านมาดูพิธี เริ่มไปทานบรรยากาศเนาะที่ ญาติญาติพ่อแม่พี่น้องได้มา ทำบุญเนาะ โยงอาชีพอาทิ เออก็ <laughs> บรรยากาศ แล้วก็ ญาติญาติพ่อแม่พี่น้อง ก็เอาข้างนอกข้างนอกเนี่ย เล่นดำโดงโดนละนะ <laughs> แก้ไขมันเตือนดำโดงเดี๋ยวดู บรรยากาศเนาะพอ ระวุ่นบอกกี่แล้ว <laughs> เนาะก็ในงานทำบุญอาทิเนาะน้องชายคนนี้กำลัง จะได้พุทธ โยกอัฐิเนาะไปประกอบทำบุญแล้วก็ รอเส้นสวงเนาะ พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางนะก็รอความพร้อมของญาติญาติแล้วก็ไปพี่นะ
เคนโมลงเทียเทีย รถกระเช้ารถกระเช้า
รถกระเช้าเลย
เดี๋ยวปันดะทองหิ้วมาบ้าน
มันก็ได้ทุบเลยเนาะเลย ดักกระเคลื่อนได้เนี่ยนะ ก็เริ่มก็รุ่ยบ่ บ้านเรา
นี่ก็บ้าน เราไม่ได้ตามได้ดักพวก มาแห้งเลย
กอก <laughs> ก็จะ
ยกยก
แต่เด้อ
ไปเอาหีบเรามา
นายวีระ
ไอ้
อะไรที่ถุงนั้นคืออะไรล่ะหลวงตา ถุงนั่นน่ะ ถุงที่อยู่บนฐานคืออะไร
ฮะ
ถุงที่อยู่บนฐาน
กระดูก
กระดูก
เออที่เผาแล้วเอามาฝังไว้
เขาใส่ถุงบอก
เออ เออ จะเอาไปทำบุญทีนี้
มองจากมองจากฝาก็รู้แล้วมั้ง องค์ใหญ่ใหญ่เท่า นู่นขุดสองวันนู่นน่ะ
คุณเจ้าที่จะมาสวดโยงอัฐิ ชักมัติกาบางสกุลนะก็นิมนต์มาสี่รูป นะก็วันนี้ ก็มีหลวงตาวัฒนาหลวงตาวัดป่า ที่น้องชายเนาะที่ เสียชีวิตก็จะทำการสวดโยง
หน้าทูบเยอะทุยหน้าทูบมัน
ในวันนี้เราเมื่อสามปีที่แล้วก็ได้ทำบุญได้สวดโยงเพื่อประกอบพิธี
ผมเลื่อย โทษอะไรอ่ะ
ในวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตา
เต้าซอย โอเคเนี่ยคุม
ก็พระคุณเจ้ากำลังสวดโยงอัฐิของน้องชาย เพื่อเอาไปประกอบพิธีทำบุญเพื่ออุทิศให้ ในวันนี้ที่บ้านซึ่งก็มี พ่อแม่พี่น้อง
ไหนพี่เต้เก็บฐานไม่ได้หรอกกิโย
ญาติญาติมาร่วมบุญกันเยอะนะ
แต่พี่เต้เก็บไม่ได้เพราะว่า
ตานังสัพเพ ตาตาอเวลาโหนโตสุขิตาโหน ตุอิตุคาโหนตุอัปยาปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุ
รัตนาตเยอานุภาเวนะโสเสตวาอันตรายเยอเสสโตอิติเม
ภาสมา
นาสาอภิธรรมกทังอิมังอวิคิตวานิสาเมธาทุลปาหิอยังคถาเอกัง
สมยัง
ภควาเทเวสุวิหารติตาวติงเตสุปริชาตากัมมุลามิ
ปัจจยตานังเนวสัญญานา
วสัญญ
ญายตนังมหาพรหมสังขารา
ลงเฮ็ดเอาลงมา แล้วก็จำโกยตจักรอยเนาะ ดิซอลก็จำใจเนาะเนาะ นี่ก็ประกอบพิธีเนาะ เอา เท่าอัฐิเนาะที่ได้ เอาสไลด์ร่างเมื่อสามปีที่แล้ว ใส่หีบศพเพื่อไปประกอบพิธีเผา <laughs> เธอพิธีที่อะไรครับจะย้ายไป สู่ที่เผาและเก็บอัฐิต่อไปนะครับ อ้าวประเคน นี่ก็น้องๆเนาะ ครับ จะได้ประเคน
ก็เตรียมก็ชิม
อ้าวประเคน
อะระหะโต
ถวายทาน
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เออ
สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยังหัง ปัจจยทานัง นิพพานัง
อ้าวนี่ก็กำลังถวายทาน เพื่อนำไปโปรยทานใจทานให้
ทานัง
ญาติพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม ได้รับการ
ตติยัมปิ
โปรยทานแผ่กุศลผลบุญ
ทานัง
ให้กับผู้วายชน อยู่แห่งหนตำบลไหนอยู่ในวิสัยที่จะรับได้ก็ขอให้ได้รับ ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นขอส่งผลให้ ท่านทั้งหลายมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยทั่วกันนะ นี่ก็ฝ่ายสัปเหร่อ